ที่คุณขรรค์ชัยนะคะจากนครนายกค่ะ
มา ครับ
สวัสดีค่ะคุณขรรค์ชัย
สวัสดีครับคุณ
คุณขรรค์ชัยอยู่ในสายแล้วค่ะ
ถนอมคุณเอ
ค่ะ คำถามว่ายังไงคะวันนี้
อยากจะถามเรื่อง ที่ดินที่
อืม
ทางฝ่ายข้างเคียงเขารังวัดเข้ามาในนาผมนะ
ค่ะ
เขามารังวัด
เข้ามาประมาณสัก เมตรกว่าครับตอนปลายไม่เข้าตอนต้นนะ
เขา เดี๋ยวผมถามก่อน ที่ดินของคุณเป็นเอกสารอะไรครับ
เป็นสปก.แต่เราได้โฉนดแล้วครับ
สปก.แล้วตอนนี้กลายเป็นโฉนดแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ ยว
ครับครับ
มันที่ดินสปก.แล้วไปเป็นโฉนดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่337ครับ
ใครเป็นคนออกให้คุณอ่ะสปก.เนี่ยโฉนดเนี่ยใครออกให้อ่ะ
ก็สปก.ผมก็ไม่รู้ใครคนออกนี่จังหวัดรุ่นนายกชวนรุ่นแรกเลยครับ
สปก.ออกให้ใช่ไหม
ครับครับสปก.จังหวัดนครนายกนู่นครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโฉนดสปก.ถูกต้องนะ
ครับครับ
ไม่ใช่ของกรมที่ดินออกนะ
โฉนดคุดแดงนะครับคุดแดง
โอเคเป็นสปก.
ครับ
เดี๋ยวคนฟังคนอื่นดูแล้วงงนะ ไปจากสปก.แล้วไปเป็นโฉนดได้อย่างไร ในอดีตเนี่ย เป้าหมาย
ตอนแรกก็เช่าเขาให้เช่าแล้วก็มากลายเป็นเช่าซื้อแล้วก็มากลายเป็นโฉนดครับ
อืม
คุณเช่าจากใครตอนแรก จากสปก.
ครับ
ใช่ไหมเช่าจากสปก.ใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
ครับครับครับ
โอเคเดี๋ยวผมมาที่
สมก. เขามาจัดสรรให้เช่าคนละ30 ไร่แบบเนี้ย
โอเคแล้วต่อมาเขาออกโฉนดให้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ต้องอธิบายตรงนี้นะคนอื่นฟังแล้วสับสนงง
ย้อนเรื่องในอดีตค่ะ
ใช่ครับต้องย้อนครับสปก.เนี่ยออกโฉนดไม่ได้ แต่ว่าในอดีตเนี่ยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย ได้ออกเอกสารสิทธิ์สปก.สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัย
ค่ะ
รัฐบาลชวนก็เพราะปัญหาสปก.นะตอนนั้นต้องยุบสภา
อืม
สปก.เป้าหมายของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน ก็คือการออกโฉนดครับ ออกเป็นโฉนดให้กับผู้ถือสปก.นั่นคือเป้าหมายของเขา
ค่ะ ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเลยครับ มันจึงมีที่สปก.อยู่จำนวนหนึ่งที่ออกเป็นโฉนดได้สำเร็จ ก็คือของคุณลุงขรรค์ชัยในหนึ่งในนั้น
อืม เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ใช่ครับ แต่ต่อมานี่มีปัญหาเยอะครับจนกระทั่งมาถึงยุคหลังมานี้เนี่ยไม่สามารถเอาสปก.ไปออกโฉนดได้อีกแล้ว
อืมฮึ
นะครับก็จบเลย
ค่ะ
พอจบก็คือว่า หลายปีมาเนี้ยสปก ที่ดินสปกไม่สามารถ
ออกเป็นโฉนดได้เป็นครุฑแดงอีกต่อไป
ไปขอออกโฉนดได้ โอเค เพราะงั้นถึงต้องอธิบายตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวคนสับสน
เดี๋ยวต้องไปขอออกโฉนดกันบ้าง
ได้ไปขอออกโฉนด
จะวุ่นวายที่สปกเขาเลย
ใช่เป็นกรณีของคุณขรรค์ชัยนี่เขารุ่นแรกๆเลย
ค่ะ คือจบ ค่ะเหมือนกับรุ่นทำใบขับขี่รุ่นแบบไม่
นะ รัฐบาลชวนกับปี35 36นู่นน่ะ
ใช่เหมือนบัตรใบขับขี่เราเนอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่หมดอายุตลอดชีพตอนนี้ไม่มีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เข้าใจแล้วทีนี้มาถึงว่ามีที่ข้างเคียงเขาบุกรุกเข้ามาในที่ดินของเรา ใช่ไหม
เขามารังวัดเขาก็มานาเขาขาดก็เลยเข้ามานาขยับเข้ามา
รังวัด
เดี๋ยวนะนิดเดียวนะที่ดินสปกนี่เขาห้ามโอนภายในเท่าไหร่กี่ปี20
นาผม
ปีป่ะพี่กรรชัย โฉนดสปกเนี่ย
หลังจากเป็นโฉนดแล้วอะค่ะห้ามซื้อขายห้ามโอนกันตอนภายในกี่ปีคะ
ห้ามซื้อขายถ้าโอนให้ลูกได้
ใช่ใช่ใช่ห้ามซื้อขายกี่ปี20 ปีป่ะ
ผมไม่ทราบนะเรื่องนี้
มีระบบ
จริงๆดูหลังโฉนดจะรู้
ใช่มันน่าจะเขียนเอาไว้อะค่ะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นเขาออกเป็นโฉนดได้แต่ว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอนให้กับบุคคลภายนอกยกเว้นตกทอดโอเคนะ
เดี๋ยวลองหาให้ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเขาลุกล้ำมาในที่ของเรานี่เราไปค้านแล้วหรือยัง
ครับ
บอกเขาไปว่าไอ้นี่
ผมตกลงให้เขาไปหมดแล้วค้านไม่อยู่
บอกเขาว่าปัญหา
ตอนนี้มีปัญหาตอนที่เขาล้ำเข้ามาในนาผมเนี่ย ในข้ามคนามานาผมก็เป็นร่องน้ำนะร่องโลกน้ำเข้าออกนะ
ค่ะ
ถ้ามันล้ำเข้ามาแล้วเราค้านตอนที่เขามารังวัดไหม
ทีนี้ ขานะแต่ เขาไม่ยอม
ถ้าเขาไม่ยอมแล้วเขามารังวัดเมื่อไหร่ครับวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหน
โอ้โหอยู่ในใบ
ปีที่แล้วบอกเขาปลายปีที่
ปลายปี64เนี่ยปลายปี64เนี่ย
โอ้ย แล้วที่ดินเขาเชิญเราไปเจรจากันที่สำนักงานที่ดินแล้วหรือยัง
ไม่ไปเลยครับเขามาที่นาเนี่ยเขามาวัดรังวัดที่ดินกรมที่ดินมารังวัดที่นี่เลยที่นา
เข้าใจ
แล้วก็ให้ผมไปยืนที่เขต
ตอนที่เขามารังวัดเนี่ยตอนเขามารังวัดเราค้านเขาแล้วใช่ไหม
ผมบอกผมไม่เซ็นเขาก็บอกไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรแล้วก็พูดไปพูดมา ทำไปทำมาผมก็ต้องไปเซ็นอยู่ดี
แล้วเซ็นแล้วเหรอ
ครับ
ถ้าเซ็นแล้วก็เท่ากับ
เซ็นยอม
ถ้าเซ็นแล้วเท่ากับไปยินยอมให้เขาแล้วอ่ะยอมแล้วอ่ะยอมแล้วเขาก็ต้องได้เข้ามา
แต่ตอนนี้เขาจะ เอาเรื่องอื่นเขาจะให้ผมถมร่อง ที่ผมยอมเขานี่มันเป็นร่องน้ำคนเดียวน้ำต้องหลบผมอ่ะที่เขามาเป็นร่องน้ำบุกมาเขาจะให้ผมไปถมที่ดินให้เขาอีกอ่ะ
เอ้ยลุงไม่ต้องไปถมกับเขาหรอก
ที่มันเป็นร่องน้ำอยู่อ่ะ
ไม่ต้องไปถมแล้ว ที่คุณถมเองเนี่ยผมให้แล้วผมยอมแล้วคุณยังจะมาให้อะไรผมทำอะไร
ปีได้ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ผมให้ได้ใช่ไหมถาม
ไม่ถมได้ใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นเรื่องของเขาอ่ะเราจะไปถมทำไมล่ะที่ดิน ถ้าคุณบอกว่าคุณมารังวัดและเข้ามาในที่ดินของลุงลุงว่าอย่างเงี้ยเข้ามาที่ดินลุงแล้วมันเป็นร่องน้ำเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาที่ตรงนี้คุณก็ถมเองเลยทำไมให้คุณซึ่งเสียที่ดินไปแล้วต้องกลับมาถมอีกอ่ะ
หมายเมื่อวานซื้อเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านเขามาเขาบอกเขาแจ้งความแล้วหาผม ขุดดินในร่อง
ไปขุดน้ำก่อน
น้ำไปไว้ที่ไหนเขาจะให้มาถมคืนเขาอ่ะ
โอ้โห กลับมายุ่งเลยยุ่งเลยทีเนี้ย ยุ่งเลยเพราะไปเซ็นยินยอมอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไม่ยอมเขาไปฟ้องศาลโน่นน่ะ
ผมยอม
ที่ลุงจริงๆมันไม่มีเจตนานะเพราะลุงคิดว่าเป็นของลุงหรือเปล่าล่ะ
ผมคิดว่าของผมผมขุดมาตั้ง30-40 ปีแล้วครับเนี่ย
อืม
ผมได้นานี่มาเช่าทำมาต้อง25นะ
ค่ะ ค่ะ
พอต่อ 25แล้วก็ตั้งป่านนี้
ลุงอย่างนี้ ลุงขรรค์ชัย
ครับ
ขอเบอร์อัยการนครนายกหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาไปพบกันดีกว่าถ้างั้นบอกว่าถ้าจะให้ถมบอกว่าลุงไม่ถมอะถ้าคุณไม่ถมคุณก็ไปฟ้องเอาก็แล้วกันนะวันนี้บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องบอกให้คุณไปฟ้องเอาก็แล้วกันนะ เพราะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งแล้วคุณเพิ่งมารังวัดพอมารังวัดลุงก็ยอมให้ไปทีหนึ่งแล้วแล้วจะไม่ให้ลุงมาถมอีก คุณลุงจดเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับลุงครับ
ครับ
พร้อมไหมคะ
เบอร์โทรศัพท์
ขอใครสอง
คุณลุงขรรค์ชัย
ขอใครครับเนี่ย
ส่วน
คุณลุงจดตามที่ผมบอกก่อนนะแล้วคนข้างๆลุงอ่ะหยุดก่อนหยุดพูดก่อน
คะ อัยการจังหวัดนครนายก
ครับครับ
ครับลุงอย่าพูดตอนนี้อย่าแทรกออกมานะขอให้ลุงพูดคนเดียวนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมที่บ้านจะงง
ลุงจดปากกาเลยครับจด
ครับขอครับ
037 ค่ะ
ครับครับ
ศูนย์แล้วนะ
037
เอา
ครับครับ
312
312
230
สอง
230
ใช่ค่ะ เป็นเบอร์ของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดนครนายกนะคะ
โทรไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์เวลาเขาจะฟ้องร้องลุงให้ลุงรับผิดชอบเนี่ยลุงบอกไม่นะลุงไปพบให้อัยการเขาเรียกมาไกล่เกลี่ยเลยใครถูกใครผิดว่ากันตามกฎหมายแล้วไปพบอัยการเลย
อืม ค่ะ ใช่
ครับ
เนี่ย
แล้ว
ครับครับ
จะเป็นตัวช่วยให้กับคุณลุงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี่ผมก็น่า แย่เลยนี่นอนไม่หลับมาเลยนะครับ
เสียที่ยังไม่พอยังต้องมาถมที่ให้เขาอีกนะไม่ผมว่ามันต้องสู้กันยาวละเรื่องนี้นะครับลุงนะ
ครับ ครับ
จริงๆเนี่ยลุงครับผมพูดหลักการเอาไว้นะลุงฟังอย่างเดียวพอนะท่านอื่นจะได้ทราบว่าถ้าเราเป็นที่เราเป็นโฉนดเอกสารสิทธิ์ของเราอยู่แล้วแล้วที่ข้างๆเขามารังวัดปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าที่ข้างๆไปขายกับบุคคลภายนอก
อือฮึ
พอขายเสร็จปั๊บเขาต้องมากระทำการรังวัดพอมารังวัดปั๊บมันก็จะลุกที่ข้างเคียงเกิดปัญหานี้บ่อยมาก
ค่ะ
ถ้าพอรุกที่ข้างเคียงปั๊บมันเกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้นพอเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นคนถูกรุกก็จะไม่ยอมก็ค้านเสร็จปั๊บกรมที่ดินเจ้าพนักงานที่ดินก็ไปทำแผนว่ามีการรังวัดและมีการคัดค้านเกิดขึ้น ถ้าคนที่ถูกรุกค้านแล้วเขาไม่ยอมคนที่มาทำการรังวัดจะเอาให้ได้
อือฮึ
ตามที่มารังวัดก็ไปฟ้องศาลเอาโน่นน่ะ
อืม
แล้วก็ไปสู้คดีกันในชั้นศาล
ค่ะ
แต่ถ้า ยึดตามหลักเดิมหลักเจ้าของเดิมที่ยังไม่มีการรังวัดอันนั้นก็โฉนดไอ้ช่างข้างก็โฉนดอันนี้ก็โฉนดนี่ก็โฉนดนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้ว่าแดนมันอยู่ตรงไหนก็ไม่มีปัญหา
ใช้หลักแดนธรรมชาติ
แต่พอคุณขายขึ้นมาปั๊บคุณไปรังวัดปั๊บแดนมันจะเปลี่ยนซึ่งหลายคนก็งงว่าโฉนดสองแปลงทำไมมันทับกันได้อีก
อืม เปลี่ยนไปได้ยังไง อ่าฮะมันเป็นเพราะว่า
ใช่ไหม ก็มีคนออกเก่าออกใหม่ออกหลัง
มีความเคลื่อนนะ
คนละระบบกันอะไรกันเนี่ยนะ
อืม
ก็เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่มีปัญหาที่ดินนะ
ค่ะ
เอาง่ายๆไม่มีที่ดินจะได้ไม่มีปัญหาเนี้ย
จะได้จบปัญหาไปหนึ่งเรื่อง
<laughs>
ก็ยกโอน
นี่ก็ไม่ได้ขาย
ปัญหา
ให้เราไปหมด
เขาแบ่งให้ลูกครับเขาแบ่งให้ลูก
คนรวยอ่ะ ใช่นี่แหละ
อยู่ก็มาวัน
พอรังวัดแล้วมีปัญหาถ้าเราไม่ยอมแล้วก็ค้านก็ไปฟ้องศาลถ้าจะเอาก็ไปฟ้องศาล
เออ ค่ะ
ผมไม่ยอมบอกแล้วว่าจะลูกเขามาเขาบอกว่าถึงโฉนดเป็นของผมแต่นาเขายังมีสิทธิ์เพราะเขายังเป็นของที่ลูกอยู่นา
ถ้าเราค้าน อ่า
เขาบอกต้องล่นได้ให้หลผมล่นแล้วที่ผมจะล่นมาไหนล่ะ
โอเค
ล่นไปก็ไปทะเลาะกับทั้งอื่นอีกเคย
เอาลุ
ส่วนมากเขาจะว่าล่นกันมาตลอดครับ
งขรรค์ชัยผมพูดแค่นี้นะจบนะไปเจรจากันตามนั้นนะสวัสดีครับ
น้ำจะโยอยู่ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องที่พี่ถนอมถามเรื่องการโอนนะคะกำหนดการโอน ถ้าเกิดว่าจองหลังออกหลังปี 15 จะห้ามโอนภายใน 10 ปี
ครับ
ถ้าออกก่อนหน้านั้นโอนได้ภายใน 5 ปี
โฉน
หลังจาก 5 ปีแล้วค่อยโอน
ดสปกไหม
ใช่สปกที่กลายเป็นหลังแดงเป็นครุฑแดงอะค่ะ
ใช่ก็จะมีกำหนดระยะเวลาห้ามโอนเอาไว้
ใช่
นะครับ
แต่ว่าสามารถเอาไปค้ำประกันหนี้เงินกู้ได้นะคะ
อันนั้นได้อยู่แล้วครับ
ได้ ค่ะ
พี่สราวุธเจ้าของตลาดเทพเจริญบอกยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดส่งรถวีลแชร์ไปต่างจังหวัดด้วยครับนะถ้าพี่น้องต่างจังหวัดต้องการนะ
โอ้ โห ขอบพระคุณมาก
โอเค
ๆ เลยค่ะ
นี่ครับช่วยเพิ่มเติมนะผมก็บอกอย่างเดียวล่ะครับ
ค่ะ
ผมขอให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือขอคนอื่นเขาเนี่ยนะ ขอให้ลำบากและเดือดร้อนจริง ลำบากเดือดร้อนจริง นะครับ แล้วก็ให้เขาตรวจสอบกัน บางคนไม่ได้ลำบากไง
เพราะ แต่อยากได้
แต่อยากจะเห็นว่าเขาเหมือนกับแจกง่ายๆก็เลยขอผมถึงบอกว่าเราต้องให้คนที่เขาเดือดร้อนนะเขาต้องการช่วยคนเดือดร้อนนะ
อืม ค่ะ
คนไม่เดือดร้อนนี่
อย่าไป
อย่าไปเราไปซื้อเอาใช้เองนะครับซื้อใช้เอง
ขอเขาเลย ใช่เหมือนตอนช่วงที่โควิดมาใหม่ ๆ ที่มีตู้ปันน้ำใจอะค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีคนที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไปเปิดตู้แล้วหยิบมาม่าหยิบนู่นหยิบนี่ไปอะนะคะ คนที่เขาลำบากจริงๆ ก็ไม่ได้ใช้บริการตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ต่อเลยครับ
คุณสุวรรณคำนะคะ จากศรีสะเกษค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุวรรณคำคะ
สวัสดีครับ
ค่ะทีวีก็ไม่ค่อยดีค่ะบ้านนอกมันลม
ไม่ฟังโทรศัพท์อย่างเดียวอย่าไปดูทีวีนะ
ค่ะค่ะ
ฟังจากเสียงโทรศัพท์นะคะ
เป็นอะไรกับเด็กล่ะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นตาเป็นยาย
เป็น ย่าเป็นย่าค่ะเป็นย่าค่ะ
ย่าไหนเกิดอะไรขึ้นครับ
จ้า พอดี ผัวเมียมันทะเลาะกันค่ะก็แยกทางกันพอดีจะไปเอาลูกมันไม่ให้เข้าเลยค่ะมันไม่ให้ไปหาลูกเลยมันไม่ให้พ่อไปใกล้เลยมันกีดกั้นเลย
อ่า
เข้าบ้านมันไม่ได้เลย
พ่อจดทะเบียนสมรสกันไหม
ค่ะ
จดค่ะแต่คนโตไม่ได้จดมันเอาเป็นนามสกุลแม่มันนะทางอำเภอก็บอกไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันไม่เป็นไรบอกให้สิทธิ์แม่ก็ได้
แต่เลิกกันแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไม่หรอกคือถ้าเป็นพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยลูกเกิดมาเนี่ยก็เป็นลูกพ่อลูกแม่ แต่ว่าถ้า
ค่ะเมื่อก่อนมันยังไม่จดค่ะที่ไปเปลี่ยนนามสกุลพ่อแม่มันไปจดพ่อมันยังไม่รู้เลย มันไปนามสกุลพ่อออก
เหรอ
มันเป็นของแม่ พ่อมันไม่รู้เลยมันไปจดมันไปเอาออกที่อำเภอ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ผัวเมียคู่นี้เนี่ยเขาอยู่กินด้วยกันนะเขาจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ต้นไหมก่อนมีลูกไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไปจดตอนหลังได้คนที่สองค่อยจดได้
อ๋อ
อ๋อคืออย่าง
คน
คนแรก
นี้ครับ
ที่หนึ่งคน
ก็เลยไปเปลี่ยนนามสกุล
คืออย่างนี้ครับ
ก่อน
คืออย่างนี้ฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้า การจดทะเบียนสมรสเนี่ยถ้ามีทะเบียนสมรสลูกเกิดมาปั๊บลูกก็จะกลายเป็นลูกของพ่อแม่โดยสมบูรณ์ตามกฎหมาย นะครับแต่ถ้าพ่อแม่อยู่กินด้วยกันแล้วมาจดทะเบียนสมรสแล้วมีลูกเกิดมาลูกจะเป็นลูกของแม่คนเดียวตามกฎหมายตามกฎหมายนะจริงๆก็คือลูกพ่อตามพฤตินัยลูกพ่อแต่นิตินัยลูกแม่
อืม
อือฮึ
โดยชอบ
ค่ะค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่พ่อกับแม่มาจดทะเบียนกันภายหลังลูกก็จะเป็นลูกโดยชอบทั้งพ่อทั้งแม่ตามกฎหมายทันที
อืม
สมบูรณ์ไม่ต้องไปจดทะเบียนรับรองบุตร
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณจดกันมาแล้วเนี่ย ถ้าจดกันมาแล้วก็แสดงว่าเป็นลูกโดยชอบโดยกฎหมายยกเว้นว่าเป็นลูกเมียไม่ใช่ลูกเรา
อือฮึลูกติด
ลูกสามีลูกติด
คนที่สองเป็นนามสกุลพ่อมันอยู่ค่ะ คนที่สอง
เขาเป็นลูกใครอ่ะเขาเป็นลูกใครลูกพ่อป่ะ
ทั้งสองคนเป็นลูกจากพ่อและแม่เดียวกันถูกไหมคะ
ค่ะ คน ค่ะพ่อเดียวกันแต่คนโตเป็นนามสกุลของแม่มันคนที่สองเป็นนามสกุลของพ่อ
เอาแล้วย่าจะไปเอาหลานมาเลี้ยงแม่เขาไม่ยอมมันก็ย่ามันไปทำอะไรไม่ได้เนี่ย
มันกีดกันมิแต่พ่อไปหาจะไปเอามาเล่นคู่สักขัดมันก็ไม่ให้เลยไม่ให้เข้าบ้านมันเลย น่าสงสารเด็กค่ะ
ถ้าไม่ได้พ่อก็ต้องฟ้องศาลนะใช้สิทธิ์ทางศาลนะ
ค่ะเราต้องบอก ผู้ใหญ่บ้านเขาไหมคะ
ไม่เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านไม่เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านทำอะไรไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านทำได้อย่างเดียว
อ๋อไม่มีสิทธิ์อ๋อ อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านช่วยได้อย่างเดียวช่วยไกล่เกลี่ย เฮ้ยให้พ่อลูกเขาได้เจอกันบ้างจะไปกีดกันเขาทำไมแล้วพ่อลูกนะ
อ๋ออ๋อ อืมอืม
รู้ไหมเนี่ยถ้าพ่อเขาตายก็ทิ้งสมบัติไว้ก็ได้ลูกอ่ะแล้วคุณจะมากีดกันลูกกับพ่อเขาได้ยังไง อย่างเงี้ยใช
อืม เออไก่ลเกลี่ยแค่นั้นเออเออเออ
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านช่วยได้ช่วยไกล่เกลี่ยนะก็บอกเขาอย่างนั้นนะแต่ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยนะ
เออเออ ได้ค่ะ มันไม่ยอมเลยค่ะมันไม่ยอม
เราก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาล ใช้สิทธิ์ทางศาลต้องฟ้องศาลนะก่อนฟ้องก็ไปพบอัยการเขาก่อนอยู่ศรีสะเกษใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับศรีสะเกษ
นี่ ค่ะค่ะทางอำเภอไม่ให้ไปอัยการเลยนะคะให้ไปที่อะไรศาลพินิจครอบครัวอะไรเนี่ย
นะ
อ๋อให้ไปขึ้นศาลเลย
สถานพินิจใช่ไหมไปให้เขาเจรจาให้ก่อนใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
เคยแสดงว่าเคยไปอัยการมาแล้วเหรอ
ค่ะ ไม่อัยการไม่ได้ไปค่ะ ไปแต่ศาลไป
แล้วทำไมถึง
พูดถึงไปปรึกษาเขานะคะ ไปปรึกษา
อ๋อเอานี่ คืออย่างนี้
ค่ะ
ถามมาที่ทำไมต้องไปอัยการเวลาเกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ข้อพิพาทจะนำไปสู่การฟ้องร้องหนึ่งในทางอาญาสองในทางแพ่งเรียกค่าเสียหายชดเชย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนฟ้องเนี่ยอัยการเขาจะช่วยว่า
อืม
เฮ้ยคุยกันได้ไหม ตกลงกันได้ไหมคดีอาญาบางข้อหาเนี่ย
อืม
มันยอมความได้
ยอมความได้ นะครับคดีแพ่งนั้นยอมได้ทุกกรณีอยู่แล้วถ้า
อืมอืม
ถ้าชดใช้ค่าเสียหาย
ยอมนะเพราะฉะนั้นอัยการก็บอกมาคุยกันก่อนไกล่เกลี่ยกันก่อนถามว่าทำไมต้องไกล่เกลี่ยเรื่องมันจะได้ไม่ไปรกโรงรกศาลไงครับ
อืม
อืมอืมอืมใช่ถูก
จริงๆศาลน่ะฝ่ายนิติกรของศาลเขาก็ไกล่เกลี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ศาลน่ะนะไกล่เกลี่ยเหมือนกันอัยการเขาก็ช่วยไกล่เกลี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปพบอัยการก่อนดีที่สุดเลย
อ๋อ
อ่า
จดเบอร์โทรศัพท์ครับจดเบอร์พร้อมจดไหม
คุณสุวรรณคำจดเบอร์นะคะเดี๋ยวให้เบอร์ไปค่ะ
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้า
ปากกากล่องค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะคุณลินดาจากนนทบุรีบุตรมีบุตรกับสามีไม่ได้จดทะเบียนเราสามารถเรียกค่าเลี้ยงบุตรได้ไหมเพราะเขาไม่ส่งเสียได้ครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะปากกา
ได้ฮะเนี่ยต้องฟ้องอะครับ ถ้าเขาไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง แต่ปัญหาการฟ้องเนี่ยมันก็เป็นทางแพ่งอะนะ
อัยการ
คือ คุณสุวรรณคำพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ 045ค่ะ
พร้อม
045
045 616
645 645
ไม่ใช่จ้า
ก็ 616ใช่ไหมคะ 616
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ้าวคุณจดใหม่หมดเลยครับ
ค่ะ
เอาใหม่นะเริ่มใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
045
ค่ะ
616
เออ616 616ค่ะ
738
อ๋อ738
เอาละเบอร์นี้แหละโทรไป
นี่อะไรนะคะนี่อัยการใช่ไหมคะนี่อะไร
ใช่จ้ะอัยการศรีสะเกษ
ใช่ครับโทรไปหาอัยการก่อนนะให้เขาไกล่เกลี่ยกรณีอย่างนี้นะครับให้เขาเชิญพ่อเชิญแม่เด็กไปคุยกันนะสวัสดีครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ